ยูคลิด ทฤษฎีบทเรขาคณิต ยูคลิดแห่งอเล็กซานเดรีย เมื่อประมาณ 325 ถึง 270 ปีก่อนคริสต์ศักราช เป็นนักคณิตศาสตร์ที่มีชื่อเสียงชาวกรีก และเป็นที่รู้จักกันดี ยูคลิดเกิดที่เมืองอเล็กซานเดรีย ประเทศอียิปต์ ซึ่งยูคลิดได้รับการศึกษาทางด้านคณิตศาสตร์จากโรงเรียนเพลโตนิกที่นครเอเธนส์แห่งกรีก เป็นศิษย์ของเพลโต ต่อมายูคลิดได้เป็นศาสตราจารย์ด้านคณิตศาสตร์ของมหาวิทยาลัยอเล็กซานเดรีย ต่อจากเพลโตและก่อนหน้าอาร์คิมิดีส และได้ใช้ชีวิตอยู่ที่อเล็กซานเดรียเป็นเวลานาน รวมถึงเป็นผู้ก่อตั้งสำนักคณิตศาสตร์แห่งอเล็กซานเดรียขึ้นด้วย ซึ่งสำนักแห่งนี้ก็มีชื่อเสียงต่อมาเป็นเวลาอีกนาน ผลงานสำคัญของยูคลิด คือ การเขียนตำราทางคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ที่มีอย่างน้อยที่สุด 9 ชิ้น แต่คงเหลืออยู่ปัจจุบัน 6 ชิ้น คือ Elements Data Division of Figures Catoptric Phenomena ห้าเล่มนี้เป็นตำราคณิตศาสตร์ในหลากหลายสาขา และ Optics ซึ่งเป็นตำราฟิสิกส์เรื่องแสงและการมองเห็น หนังสือ Elements ของยูคลิดเป็นตำราทางเรขาคณิตและคณิตศาสตร์ที่มีชื่อเสียงที่สุด ยูคลิดตระหนักดีว่าการพัฒนารูปเรขาคณิตอย่างเข้มงวดต้องเริ่มจากฐานราก ดังนั้นเขาจึงเริ่มองค์ประกอบด้วยคำศัพท์ที่ไม่ได้กำหนด เช่น จุด คือสิ่งที่ไม่มีส่วน และเส้น คือความยาวโดยไม่มีความกว้าง จากเงื่อนไขเหล่านี้ เขาได้กำหนดแนวคิดเพิ่ม เช่น จุด คือสิ่งที่ไม่มีส่วน และเส้น คือความยาวโดยไม่มีความกว้าง จากเงื่อนไขเหล่านี้เขาได้กำหนดแนวคิดเพิ่มเติม เช่น มุมวงกลมสามเหลี่ยม และรูปหลายเหลี่ยม และตัวเลขอื่น ๆ ตัวอย่างเช่น มุมถูกกำหนดให้เป็นความเอียงของเส้นตรงสองเส้น และวงกลมคือรูประนาบที่ประกอบด้วยจุดทั้งหมดที่มีระยะทางคงที่ (รัศมี) จากจุดศูนย์กลางที่กำหนด หนังสือ Elements ตำราของมวลมนุษยชาติ หนังสือ Elements ได้รับการปรับปรุงแก้ไขมากกว่า 1,000 ครั้ง และเป็นเวลานานกว่า 2,000 ปี ที่ Elements มีอิทธิพลต่อการสอนวิชาเรขาคณิตในสถาบันการศึกษาทั่วโลก ลักษณะสำคัญของหนังสือ Elements หนังสือ Elements ถือว่าเป็นต้นแบบของระบบคณิตศาสตร์ในปัจจุบัน ยูคลิดได้ให้คำนิยามศัพท์ทุกคำที่ต้องใช้ในหนังสือ Elements เช่น คำว่า จุด เส้น ระนาบ เป็นต้น ในหนังสือ Elements ยูคลิดได้กำหนดข้อตกลงขึ้น 10 ประการ ยูคลิดเรียกข้อตกลง 5 ประการแรกว่า สัจพจน์ หรือ Common Notion ซึ่งหมายถึงสิ่งที่เห็นได้จริงโดยไม่ต้องมีการพิสูจน์ในคณิตศาสตร์ทุกแขนง ส่วนข้อตกลง 5 ประการหลัง ยูคลิดเรียกว่า Postulates หมายถึงสิ่งที่เห็นได้จริงโดยไม่ต้องพิสูจน์ในทางเรขาคณิต ข้อตกลงดังกล่าวมีดังนี้ Axioms A1 สิ่งทั้งหลายที่เท่ากับสิ่งเดียวกัน สิ่งเหล่านั้นย่อมเท่ากัน A2 สิ่งที่เท่ากันเมื่อถูกเพิ่มด้วยสิ่งที่เท่ากัน ผลย่อมเท่ากัน A3 สิ่งที่เท่ากันเมื่อถูกหักออกด้วยสิ่งที่เท่ากัน ผลย่อมเท่ากัน A4 สิ่งที่ทุกอย่างรวมกันย่อมเท่ากัน A5 ส่วนรวมย่อมใหญ่กว่าส่วนย่อย Postulates P1 ลากเส้นตรงจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งได้ P2 ต่อเส้นตรงที่มีความยาวจำกัดออกไปเรื่อยๆ P3 เขียนวงกลมได้เมื่อกำหนดจุดศูนย์กลางและระยะทางใดๆ P4 มุมฉากทุกมุมย่อมเท่ากัน P5 ถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งผ่านเส้นตรงสองเส้น ทำให้มุมภายในที่อยู่ด้านเดียวกันรวมกันน้อยกว่าสองมุมฉาก แล้วเส้นตรงสองเส้นจะตัดกันทางด้านที่มีมุมรวมกันน้อยกว่าสองมุมฉาก ถ้าลากเส้นนั้นต่อไปเรื่อยๆ หนังสือเอลิเมนต์มีทั้งหมด 13 เล่ม 6 เล่มแรกเป็นผลงานเกี่ยวกับเรขาคณิต เล่ม 7 8 และ 9 เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทฤษฎีตัวเลข เล่ม 10 เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทฤษฎีว่าด้วยจำนวนอตรรกยะ เล่ม 11 12 และ 13 เกี่ยวข้องกับเรื่องราวรูปเรขาคณิตทรงตัน และปิดท้ายด้วยการกล่าวถึงรูปทรงหลายเหลี่ยม และข้อพิสูจน์เกี่ยวกับรูปทรงหลายเหลี่ยม ซึ่งมีย่อๆ ดังนี้ เล่ม 1 รูปสามเหลี่ยม เส้นตั้งฉาก เส้นขนาน พื้นที่ของรูปเหลี่ยมต่างๆ และทฤษฎีบทพีทาโกรัส เล่ม 2 การแปลง พื้นที่ พีชคณิตเชิงเรขาคณิต เล่ม 3 วงกลม คอร์ด และเส้นสัมผัส เล่ม 4 รูปหลายเหลี่ยมและวงกลม การสร้างรูปหลายเหลี่ยมปกติ เล่ม 5 สัดส่วน เล่ม 6 นำทฤษฎีสัดส่วนของยูโดซุสมาใช้กับเรขาคณิตในระนาบเกี่ยวกับทฤษฎีบทของรูปสามเหลี่ยมคล้าย เล่ม 7 ทฤษฎีจำนวน การจำแนกจำนวนเป็นจำนวนคู่และจำนวนคี่ จำนวนเฉพาะและจำนวนสมบูรณ์ ตัวหารร่วมมากและตัวคูณร่วมน้อย เล่ม 8 ทฤษฎีจำนวนเกี่ยวกับสัดส่วนต่อเนื่อง เล่ม 9 ทฤษฎีจำนวนต่อจากเล่ม 7 และ 8 เล่ม 10 เกี่ยวกับเรขาคณิตที่เกี่ยวกับจำนวนอตรรกยะ เล่ม 11 ความรู้เกี่ยวกับเรขาคณิตสามมิติที่มีสมนัยกับเล่ม 1 เล่ม 12 วิธีแจงกรณีเพื่อแสดงว่าพื้นที่วงกลมสองวงเป็นสัดส่วนกับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนเส้นผ่านศูนย์กลาง เล่ม 13 เกี่ยวกับการสร้างรูปทรงสามมิติ แม้ว่ายูคลิดจะไม่ได้เป็นนักคณิตศาสตร์ที่สร้างสรรค์งานทางคณิตศาสตร์ขึ้นใหม่ แต่งานที่เขารวบรวมขึ้นมาอย่างเป็นระบบกลับกลายเป็นผลงานที่มีผลกระทบต่อมนุษยชาติมามากกว่า 2,000 ปี โดยเฉพาะทางด้านเรขาคณิต จึงไม่น่าแปลกถ้าหากเราไปอ่านหนังสือบางเล่มจะกล่าวยกย่องว่ายูคลิดคือบิดาแห่งวิชาเรขาคณิต